โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ ภูเก็ตย่านเมืองถนนคนเดิน เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสออกก่อนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ สนับสนุนคนที่ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ให้กำลังใจ ที่ว่าช่องที่ว่ามีผู้ติดตาม น้อยๆอยู่ ผมเคยไป ไปกดติดตาม ช่องที่ว่ามีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เข้าไปกดไลค์กดหัวใจเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปถาม แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือ ความว่างเปล่า ไม่มีการตอบรับไม่มีอะไรกันเลย ตอบกลับมาเลย ถามอะไรไปก็ไม่มีการตอบกลับมา แต่พอผมไป กดติดตาม ช่อง ที่มี คนติดตามน้อยๆ ไม่กี่ร้อยหรือไม่ถึงร้อย คอมเมนต์ไปถามอะไรไปก็มีการตอบรับ เกิดการพูดคุยได้เพื่อนได้อะไรกัน นะครับ ก็สนับสนุน ไม่ว่า คุณจะทำอะไรหรือลงคลิปอะไรก็แล้วแต่ครับ อะไรที่เขาห้ามเราก็อย่าทำ อะไรที่เขาเตือนเราก็ต้องฟังนะครับ แต่ผมคิดแบบนี้ ในมุมมองของผมผมคิดว่า ในประเทศในประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบ หกหรือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ทั้งหมดเลยเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกันแต่มันเป็นครอบครัวที่ว่า ยิ่งใหญ่มากเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะว่า เรามีพ่อคนเดียวกัน นี่ ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีพ่อพ่อหลวงคนเดียวกัน ในหลวงรัชกาลที่เก้า ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ทุกคนคือเป็นพี่เป็นน้อง เป็นลุงป้าน้าอา เราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ จะเรียกว่าครอบครัวหัวใจทองคำก็ได้เพราะว่าเรามีพ่อ คนเดียวกันคือในหลวง นี่ครับ มันเป็นรูปวาด ริม ริมผนัง เดี๋ยวผม จะถ่ายคลิปเต็มๆให้ดูนะครับ โอเคขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาชมรับฟังรับชมนะครับ คอมเมนต์ได้ถามได้ ถึงแม้ว่าผมจะโดน บูลลี่หรือโดนแบนเกี่ยวกับไอ เรือประมงโดนทำนะอะไรที่เขาห้ามเราก็ไม่ต้องทำเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ เพราะทุกคนนะคือครอบครัวเดียวกันแต่เป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก เพราะเรามีพ่อคนเดียวกัน นะครับเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย รูปวาดในหลวงรเก้า แล้วก็เดินดู เนี่ยรอบๆโซนเมือง เพราะว่าถ้าถ้ากลางวันนี่รถมันจะเยอะ ก็เลย มากลางคืนดีกว่า นะครับ โอเค เป็นภาพวาดในหลวงรัชกาลที่เก้าครับอย่างสวยงาม นี่ ความสามัคคี หมายถึงว่ามีสิ่งใดที่อาจขัดแย้งซึ่งกัน และกันบ้าง ก็ต้องปรองดองกันเสียและหาทางออกโดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะความสามัคคีเป็นกำลังอย่างสูงสุดของ หมู่ชน ในหลวงได้ กล่าวไว้ ถนนคนเดิน นี่แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ ภาพวาดครับ ริมกำแพง รั้วบ้าน นี่ ส่งเป็นอะไรเป็นแม่ค้าขายของอะไร อะไรไม่เข้าใจ ขวามือผมก็เป็นตลาดนัดดาวเทา ป่านี้ก็คึกคักกันแล้วครับสี่ห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าแล้ว นี่ นี่เป็น ภาพวาดครับ น่าจะผู้ปกครองไปส่งเด็กนักเรียนกันนะ นี่เป็นย่านเมืองเก่าครับ อย่างสวยงามสีสัน ก็อนุรักษ์กันอยู่ ซ้ายขวา จริงมันเป็นถนนคนเดินนะ โอเค เราเจอสิ่งที่ต้องการแล้วนะครับ นี่ มาภูเก็ต ต้องมาให้ถึงนะครับ นี่ ย่านเมืองเก่า ก่อนก็เป็นตลาดนัด เดี๋ยวช่วงนี้เขายังไม่เปิด นี่ มาให้ถึงน้องเต่าแล้วนะ ไม่งั้นมาไม่ถึง นี่ โอเค มีเต่าแล้วนี่ มีนกด้วย โอเค อย่างสวยงามกันเลย เฮ้ย นี่ ก็เป็นย่านเมืองเก่าครับ ที่จริงตรงนี้เป็นถนนคนเดิน มีขายของเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าเสื้อผ้าของกิน